คำว่า take it out ฟัง Teacher ตี้ดีๆนะคะ Take it out. Teacher ตี้ลิงก์ทุกคำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ Teacher ตี้จาก Funtime English Club ชลบุรีค่ะ พบกันทุกสัปดาห์นะคะ คุณพ่อคุณแม่กับประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปพูดคุยกับลูกๆที่บ้านได้ด้วยตนเองค่ะ เรามาชวนลูกๆไปจัดเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้ากันค่ะ Let's organize our clothes. Let's organize our clothes. Let's ตัวนี้นะคะย่อมาจาก let us. Let us. คุณพ่อคุณแม่อาจจะเห็นว่า Teacher ตี้ใช้คำนี้บ่อยมากเลยนะคะ Let's go, let's do that. เพราะว่าคำนี้เป็นคำง่ายๆที่เราสามารถจะชวนลูกๆไปทำอะไรบางอย่างนะคะปะไปทำนั่นนี่กันปะลูกปะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถนำประโยคต่างๆ มาต่อจากคำว่า let's ได้เลยค่ะ Organize and our นะคะ เสียงลิงก์กันนิดนึงก็จะเป็น organize our. Let's organize our clothes. Put them in the closet. Put them in the closet. เวลาที่มีตัว th นะคะ คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ก็แลบลิ้นออกมานิดเดียว The, them. Put them in the closet. Put them in the closet. It's too small for you now. It's too small for you now. It's too small. เห็นไหมคะ Teacher ตี้เน้นที่คำว่า too, too. It's too small for you ก็คือเราต้องการที่จะเน้นว่า เนี่ย สิ่งเนี้ยมันเล็กเกินไปแล้วสำหรับหนูนะ Stress ให้ถูกที่ทำให้รูปประโยคและสำเนียงที่ออกมาจะดูดีขึ้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ Take it out. Let's take it out. Take it, take it เราลิงก์กันนะคะ การพูดจะลื่นไหลมากขึ้นค่ะ Take it, take it. Take เสียงท้ายคือเสียง k ตามด้วย it นะคะ Take it, take it out. It ลงท้ายด้วยเสียง t ต่อด้วยคำว่า out แทนที่เราจะพูดว่า it out, it out Teacher ตี้ว่ามันพูดยากมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราลิงก์กันการพูดจะลื่นไหลมากขึ้นค่ะ It out, it out. Take it out. เป็นไงคะคุณพ่อคุณแม่ มันลื่นไหลขึ้นไหมคะ This cloth is still nice. This cloth is still nice. เสื้อผ้าตัวนี้ยังดีอยู่เลย เราก็ชวนลูกนำไปบริจาคกันนะคะ We will donate them to poor children. We will donate them to poor children. นอกจากประโยคจะน่าสนใจแล้ว teacher ยังเพิ่มเติมการออกเสียงให้คุณพ่อคุณแม่ไปฝึกฝนกันด้วยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ออกเสียงชัดเจน น้องๆก็จะออกเสียงได้ชัดเจนตามค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ หรือกด follow page เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ รวมไปถึงความรู้บทความต่างๆ ที่เป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ